สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับผมอาจารย์กิติภูมิตักศิลาหรือในนามฉายาหมอดูหน้าโหดครับเรามาจะเจอในศาสตร์ราหูพารวยเช่นเคยครับศาสตร์ที่จับดาวให้แปรเปลี่ยนเป็นเงินแปรเปลี่ยนเป็นค่ากับข้าวกันนะครับพิสูจน์กับผมดูได้นะครับ มีสี่ดวงดาวเช่นเคยอยู่ในภพลาภะของโลกนะครับในวันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนายนนี้นะครับผมดวงดาวดวงแรกก็คือดาว อาทิตย์นะครับดาวแห่งความเป็นผู้นำนะครับเลขคือเลขหนึ่งอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวพระเกต ดาวแห่งจิตวิญญาณ ดาวแห่งการหยั่งรู้ดาวแห่งต่างประเทศนะครับอีกดวงดาวดวงหนึ่งก็คือดาวคำพูดก็คือดาวพุธนะครับเลขสี่นะครับตามต่อลงมาคือดาวเสาร์นะครับอ่านะครับควบคู่กันมาจับสี่ดวงดาวดวงนี้ จับคู่กันและเอาไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคจะเดาจับทั้งจะจับสองตัวหรือสามตัวสุดแต่ ท่านนะครับ นะครับเสี่ยงโชคอะไรก็ให้มีสตินิดนึงอย่าไปทุ่มสุดตัวดูกำลังทรัพย์เราด้วยครับขอให้มีเล่นแบบมีสตินะครับ และผมมีลิงก์ไลน์กลุ่ม นะครับจะวางไว้ใต้คลิปนี้นะครับและลิงก์ไลน์ส่วนตัวครับคือไลน์นะครับไลน์ส่วนตัวครับ add ไลน์ส่วนตัวเข้ามาก็ได้ครับ เบอร์โทรนะครับศูนย์ หก สามนะครับหก สอง เก้า เจ็ด สี่ ห้า หนึ่งนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับขอเรียนเชิญนะครับมีการวางตัวเลขทุกๆวันนะครับขอเชิญตรงนี้นะครับอ่านะครับและวันที่ยี่สิบแปดอย่าลืมนะครับมีการเทกระจาดนะครับเชิญของมาร่วมบุญร่วมทานกันที่สถาบันตักศิลาของเรานะครับผมวันนี้ผมขออวยพรทุกท่านจงประสบแต่โชคดีนะครับผมสวัสดีครับผม